สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนสายๆครับผมวันนี้ก็ มาวันที่สามนะครับผมสามมกราเนาะหกเจ็ดแล้ว นี่มานั่งเฮ็ดมันครับผมซอยนาเพิ่นก่อน ซอยน้องซอยนาก่อนครับผมมื้อนี้ก็เช้าเมาเช้านั้นกันนี่ โอ้บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับผมถ่ายไว้อยู่ครับแต่ก็ เน็ตบ่ค่อยมีครับผมบ่ได้ตัดบ่ได้นั่นได้นี่เนาะอันนี้ก็มาตัดมันใส่หัว ใส่สอบครับผมที่ข้างหน้าเพิ่น เสียงพุ่นหน้าข้างๆมันก็กำลังตัดลำมันคือกัน ก็มาเนี่ยเนาะครับเนาะ <coughs> หลังจากเคี้ยวมาก็รู้สึกเจ็บคอครับบ่ค่อยสบายปานใด ก็บ่ได้หนักหนาครับแต่ว่าเจ็บคอ อากาศมันเย็นนิดนึงครับหมอกลงครับแต่ว่ามื้อนี้ร้อนครับ อุณหภูมิก็ สูงอยู่ ร้อนแดดพู้นล่ะครับผม ก็นั่งสับลำมันอยู่นี่ครับ เอ้ยมีลมจักหน่อยเนาะ ยังไม่ร้อนใจ ช่วงอากาศเย็นก็ซึ่งพออยู่พอเซาอยู่เฮ็ดมันก็ได้
เว้าห่มเลย เว้าห่ม
นี่เด้ผม
นี่
นี่เด้
มันก็บ่ฮ้อนปานใดเดะล่ะ
ก็แล้วแต่ถ้ามึงอยากเป็นนิโกก็ได้
เอามันห่อหน้าไว้เด้มันก็อันนั้น
เอาคือเก่า
ก็ลมเย็นอยู่
เอาห่มแล้วถอดหมวกออกยังร่มเย็น
แล้วให้แหน่
มานั่ง
แม่นอยู่เด้ โบไปหลายก็ อัดอยู่แต่ว่า ฝุ่นนี่แหละเนี่ยมันหายใจบ่ออกยังเจ็บคออยู่ ด้ามไม้ไผ่อย่างดี <laughs> ด้ามไม้ไผ่อย่างดี นั่งเฮ็ดกันอยู่ สี่คนครับผมมื้อนี้ แม่มันก็ไป เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอยู่อำเภอใดบุนี่บ่รู้คือกันครับมื้อเช้านี้รถมา รับกันไปกันน้าก็อยู่ทางพู้น ฝั่งนี้เพิ่นก็ เป็นน้องสาวกับน้องเขยครับ มาจากบางกอกเด้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับผมมา จะมาเฮ็ดแล้วมันครับจั่งสิพากันหนีลงคือกันครับผมก็ว่าสิเฮ็ดแล้วมันจั่งสิหนีลง ฝุ่นครับผมเม็ดก็เหลืออยู่ผืนเดียวครับก็เลย จงไว้ไว้ใช้ ยามเข้าที่ชุมชนแบบที่เขาใส่แมสครับ ก็ใส่ภาชนะเนาะแก้ขัดไปครับฝุ่นมันเข้าหั้นก็ ยามเจ็บคอครับช่วงเจ็บคอ ก็นั่งเฮ็ดเรื่อยๆครับผมตากแดด โอ้ยกดยากแท้ อ้าย ไม่สบายซะแล้ว ดินมันแข็งลงบ่ได้ครับไถลงบ่ได้ครับขุดนำครับขาวเป็นแว่นเป็นแว่นอยู่ หัวมันขาดเนาะ เสียดาย แม่น น่ะเหี่ยไปเบิดซุหม้อง
ว่าปานนะเสียบแนวมันนั่น
จั่งค่อยมาเปิดเอา
เกิดอยู่บนคนละเทียบละหยัน
ย่างไปย่างมาก็เห็นเองดอก
พอมีละพอมีเนี่ยพอมี
ก็มีหัวแหน่อยู่ครับ ว่ามันสิบ่มีเนาะมันก็เออพอได้อยู่เห็นต้นมันตายหลายนะ อาจจะสิก่อนตายเบิ่งครับมันก็ <coughs> แต่ทางพู้นสิพุ่มเขียวๆใหญ่ๆครับเพิ่นหัวดีครับ หัวเท่าแขนนี่ส่ำมันคือมันครับ ฮะ เออเดี๋ยวนี่เขาออก อืมรถถึกแดด ให้เบิ่งหัวมันครับ นี่ครับแถวมันตายเนาะมันก็มันก็สมราคาหัวมันน่ะสมต้นมันเนาะ น้อยๆๆๆครับ ไหนเบิ่งย่างเบิ่งทางพี่ ตรงนี้มันเป็นกอไผ่เก่าครับ <coughs> กอไผ่เสียงอาจสิบ่ดีเล็กน้อยมื้อนี้เสียบคอครับบัดลงคออีกแล้ว เป็นสองมื้อแล้วครับ หรือว่ามันบ่ถึงน้ำขาบ่ หัวเนาะต้นนี้เป็นกระไผ่เก่าครับเผากระไผ่ มันก็เลยเป็นปุ๋ยเป็นดินเป็นปุ๋ยครับสองปีสามปีแล้วเด้ อันนี้งามครับ หัว บ่อยากเว้าถึงครับ จักหน่อยมันก็มีเน่านำนิดนึงครับผม เน่าหนึ่งต้นหนึ่งก็แต่เบิ่งแต่ต้นมันก็ต้นใหญ่เนาะกำ หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ก็ยังหักติดดินอยู่ครับ น่าสิได้ตามมาอยู่เสียดายครับ หัวใหญ่สิเนาะ คันใหญ่บัดนี้เบิดหน้าเบิดไห้กันโอ้ย ลงไปเลยแหละครับผมแต่คือว่าแหละเนาะ เฮ็ดมันก็มีใหญ่มีน้อยแหละคือจั่งซี้นะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้อีกเดือนสองเดือนก็สิใหญ่หลายขึ้นกว่าเก่าอยู่ครับ มาแถวนี้ก็พอมีหัวแหน่จักหน่อย แต่ว่าทางพุ่นเนาะที่บ่ได้ไถน่ะตาย ต้นตายครับคือจั่งซี้ครับบ่มีหัวมีหยังคือต้นตายครับขนาดใกล้กันเนาะ อ่ามันก็ระเบิดหัวแหน่นู่นนี่นั่นเนาะ เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ดึงขึ้นครับผมก็ปล่อยมันอยู่ในดินก่อนเดี๋ยวมันแห้งก่อนครับมันเฮ็ดยาก เอาได้ๆทางใต้ก่อนเช้ามานี่ก็ พู้นล่ะครับ เท่านั้นก็เป็นแผนกขุดหาตามหัว ก็สิขึ้นเลยไปพู้นล่ะครับแถว หม้องเฮ็ดธุรกิจมืดพู้นล่ะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าเบิ่งคร่าวๆครับมื้อนี้ก็แดดคักครับ งัวควายก็ เข้าห่มเข้าไงกันบ่ออกจากห่มแล้ว งัวน้อยสองตัวก็อยู่พู้น แถวนี้ครับที่ว่าหัวมันตายต้นมันตายมันก็บ่มีครับนี่ รถไถเขาก็ไถให้อยู่ครับไถนิดเดียว ไถแบบมันเห็นต้นขาวๆเขียวๆอยู่มันก็บ่เห็นหัวเห็นหยังมัน เขาก็ลงผานซื่อๆอันบ่งามมันก็บ่งามสิครับ กระจอกกระแจะ บ่ได้ว่าเป็นมันครับ มันก็แบบมันก็จะงามมันก็อยากใหญ่อยู่เนาะเบิ่งแล้ว จั่งซี้ครับ มันก็อยากใหญ่อยากงามของมันอยู่แต่มันก็คือว่าแหละเนาะ ธรรมชาติมันครับ ได้ถืกปุ๋ยแหน่ถืกแหน่ครับแต่ดินมันแข็ง ไกลบ่พอ มีรถได้เข้าห่มแหน่จักหน่อย จอดอยู่พู้นแหละครับกับควายน้อย ควายหนึ่งตัวกับรถหนึ่งคัน นั่งเล่นอยู่เปนี่ก่อนครับหาล้างไม้ล้างมือ นิดนึงครับยังบ่เที่ยงดอกครับ ให้กันหิวข้าวกันก็แล้วอ่ะขึ้นก็ขึ้นตัวว่ะ นั่งเล่นนั่งหัวครับล่ำมัน มาตั้งซุ้มกันวันนี้เนาะ ก็ให้โล่งๆโปร่งๆนี่กระถมดินไว้ครับเดี๋ยว มันอยู่ใกล้น้ำครับอยู่ใกล้ปั๊มน้ำสายยางหดก็ง่ายอยู่ ข้างหน้าเพิ่น มาเด้อครับกินข้าวเที่ยงกันครับ
กินจนว่าแล้ว
กินแล้วละจนแล้วละลืมถ่ายครับมี
กินจนว่าแล้วจังมาไทย
ทอดหมู แกงเห็ดใส่หน่อไม้ส้มตำบักหุ่งครับลวกผัก
นี่หอดแกงสุ่ม
แกงส้มพุ่นนะ
หางเฮ็ดปัวคน
ยายท่านมักคักแกงส้มเนาะ
แซ่บแล้ว
ดึกเข้าไป
สองเบิดสองเฮ็ดตั้งแต่หมู่บ้านยังมาแรงเนาะ
ส้มผัก เว้ยแกงส้มแห้งเอาไว้หลายคืนแห้งแซ่บเด้
นี่เด้เพิ่นแซ่บหลาย
อืม นี่
บักท่าน
ผลไม้ป่า
เรื่องใหม่ป่าบ่มีหมากใหม่กินเลย
ชนิดหนึ่ง มีแต่บักเล็บแมว ครับเดี๋ยวนั่งพักกันพอนี้นะข้าวจะให้ลงครับแท้แน่แต่แดดบ่แห้งมาได้ครับมื้อนี้ ก็พอได้อยู่นะลมไม่ไหวครับ
แห้งอยู่หรอก
แดดแห้งก็ดอกบ่ซ้ำ
อืมได้ห่มอยู่
ที่เป็นเหลี่ยมตาไป
<coughs>
ขนาดนั่งอยู่ในหันแค่แน่แล้วมันเย็นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมันก็บ่แม่น
ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะหันนะ พอดีหมู่โทรนำอีกครับ ผมมาหาในจักหาหน้าที่อยู่ซั่นน่ะห่วยเขาก็ออกจากกันมาก็เลยเออเดี๋ยวควมไปครับ เดี๋ยวมันสิเครียด ก็ต้องย่างขวมห้วยมาอีกครับผมตอนนี้ก็บ่ายโมงพอดีเลยครับ เดี๋ยวพอดีมันแดดร้อนอยู่ยังบ่ลงครับยังบ่ลงเฮ็ดมันกัน เออว่าบ่ฟ้าวดอกเฮ็ดกันไปเรื่อยๆเอา เลยบอก น้องมันว่าขำห้วยมาก่อน แล้วซุ่มนี้มันเครียดเอา <laughs> ย่างกินข้าวแล้วเนาะ อันนี้กินข้าวแล้วครับแต่ว่าก็กินแล้วล่ะล่ะมันบอกให้ย่างขัวมากอะ จักแนวใดเนาะถ้ามีธุระสำคัญเลยครับก็เลยย่างเข้ามา ดีแต่มันบ่ไกลกันครับผมรถก็จอดทิ้งไว้ ของเก่าล่ะครับบ่ได้ขยับเลยว่าสิขยับรถก็ได้ แดด <coughs> แดดแต่ก็ยังดีอยู่ครับมันมีอันไหนไปหยังตุน อีตุนแล่นน้ำก่อน มึงไปหยัง ขวมหวยเด้ เงินเงินบักทองมันสิย่องคอมันนี่มันขวมมานำ น้อยอีตุน บักกอกต้นนี้ก็น้อยน้อยหน่อย ต้นบักกอกครับหน่อยๆมันบ่ มันก็ยังบ่สุกดอกครับมันฝาดเนาะมันน้อยหน่อย รกอยู่ เดี๋ยวมื้อเมื่อพุ่นล่ะครับมื้อเมื่อสุพรรณพุ่นล่ะจังสิมาเก็บเอา รถเกษตรเพิ่นก็จอด ที่นี่ครับย่างขวมทางไปเอาซาเล้ง ขวมห้วย <laughs> ขวมห้วยขวมขัวคือเก่า เมื่อนั้นเหยียบหักเนาะเนื้อ ถ้าทีมงานทำมาสีมันยมซะหักแดกไปอันหนึงครับ เป็นตาย้านหน่อยๆอยู่ นี่ครับเบอร์นั้นตัวนี้ละหัก เออตัวนั้นไหมแตก ขี้ลายเขาเด้อนี่ก็หามีไผผ่าลงอยู่ดอกมือมึงทรงนี้ แตกลงลางเลย ควมขัวไม้ไผ่ ไม้ไผ่ไปจักอึด ไม้ไผ่ซ่อมไม้ท่อนไม้ลำนี่ก็มีครับแต่ก่อนเป็นห่านตรงเนาะโอ้อีตุนลอยขวมาอีหลี มาอีตุนนี่น้ำ เฮ็ดหยังครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับมัน มันเอิ้นมาเฮ็ดหยังเนาะมันว่ามาหาในจักห้านาที ไปเบิ่งมันก่อนนิดนึงครับ หมู่พวกกัน การไม่ได้ได้ซอยกันครับ ย่างไก่ครับผมหมูห้าย่างไก่เนาะ ปีกไก่ปีกเกยครับย่างขวมาข้าวนึงครับผมเดี๋ยวกะทิขวเมื่อเฮ็ดมันแหละเนาะจะข้าวใหญ่ๆนะครับผมแดดลมลมตกก่อนเนาะ เสียงโซ่แซ่คือเก่าครับ เต็มระบบคือเก่าครับขี่เราก็อยู่คือเก่าครับผมบ่ไปไสครับทั้งคนก็มีพาหนึ่งครับกินข้าวอยู่ครับทั้งปูก็ได้ หมอขวาหกหัวก็ยังอยู่คือเก่า ครับผมก็บ่มีหยังเนาะครับเนาะมาซื่อๆว่าไม่มีหยังครับเอิ้นมากินข้าวกินน้ำกันซื่อๆครับ กำลังสิลาบ สิก้อย มากินข้าวอิ่มมาเนาะก็เลยนั่งกินแทะกระดูกครับแทะ ขาไก่แทะตีนไก่เล่นอยู่ครับก็เลย ข้ามไปเฮ็ดมันดีกว่า เดี๋ยวมื้อแลงก็มาพ้อกันคือเก่าครับ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน จั่งว่ากันเนาะ พอดีครับกลับไปก็พอดีสิน่าสิลงเนาะวันนี้เฮาก็บ่ายโมงครึ่งครับผมอยู่ประมาณสามสิบนาทีเหมือนกัน ผู้เหลือแล้วก็บอกให้กับข้าวสู่กินแนวซะ พอดีมาเสิร์ชเฮ็ดอยู่ก็เลยเออ ก้อยครับผมก้อยมดแดง ก้อยไก่ใส่มดแดง ก็เลยมาเสิร์ชเฮ็ดซะอู้น้ำลงแล้วตัวนี้ ยังขวเมื่อแล้วครับ ครับ <coughs> เสียบคอ คลิปนี้กัน ขึ้นแล้วครับผมขึ้นจาก ให้มันแล้วเนาะ สี่โมงครึ่งครับผมสี่โมงสี่สิบแล้ว ก็ว่าจะเข้ามาในบ้านกันเดี๋ยว ออกมาเฮ็ดไก่ อบฟางอบเฟืองครับ ไก่อบเฟือง นี่มันแรงเดี๋ยวเขาไม่ห้ามหน้าอาบในกันครับผมนะออกมาใหม่เนาะ ยังหัวสินอนฟังใดอยู่ นอนฟังนี่หรือไปนอนฟังคุณก็ประเสริฐ ยังตอบบ่ได้ครับผมนอนฟังนี่กับกลางเต็นท์นอนก็ได้อยู่ครับไปนอนฟังคุณก็ไม่เก่าครับนอนในรถ <coughs> แสบคอถ้านอนฟังนี่ก็เตรียมเอาเสื้อผ้ามานำครับ ใส่เฮ็ดงานมื้ออื่นต่อ เดี๋ยวบ่ได้กลับเข้ามาในบ้านอีกเนาะ แล่นอ้อมครับแล่นวนแล่นอ้อมแล่นวนมันก็เลยเป็น เป็นระยะทางมันไกล มันบ่ค่อยดีปานใดครับผมทรง <coughs> ก็คือว่ามื้อนี้สิหนักกว่าวานนี้ นั่งตากแดดแล้วเนาะครับเฮ็ดงานก็ได้เนาะ ตอนค่ำมาขึ้นแล้วครับผมหน้าเพิ่นก็ยัง ถอนหัวอยู่ นะครับก็ ใส่กระสอบเป็นหลายนะครับมื้อนี้ซับใส่กระสอบเนาะ คืนก็สิซับอีกจั่ง จั่งสิสีบ้างครับมันมันสีก็พอกระเทิน เออประมาณสักร้อย ห้าสิบสอบนี่ก็ยังพอดี สักสามสี่เที่ยว มันก็ดึงกองไว้นี่แหละครับมันห่ม ห่มหม้องใดก็เฮ็ดหม้องหั้นครับผมเฮ็ดตากแดดบ่ไหวครับร้อน แรงๆก็แสงดีครับผมแสงบรรยากาศได้อยู่ บางคนก็มันล่ำมันกันอยู่ <coughs> โอ้แสบคอ มันล่ำมันกันอยู่ครับสองผัวเมีย ไปเดี๋ยวสิได้เข้ามาบ้านมันแล้วครับผมหาอาบน้ำอาบน้ำก่อน อ่ามันก็กำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่ สี่โมงห้าโมงหกโมงพุ่นแหล้วเนาะ จังว่ากันครับผม ครับผมจาก <laughs> หลังจากอาบน้ำมาเนาะ เป็นคือสีไข่ครับเจ้าหนาก็เลยจะหนาวครับ นั่งมามาหน้าอีกครับผมมานอนหน้าครับกางเต็นท์นอนทั้งรถคือเก่าครับมานอนหน้ารถบ่ไหวครับปวดหลังแฮง มาเบิ่งเชฟเฮาเฮ็ดกับข้าว
ต้องคอย
เมนู ผัดผัดทอดทอดครับอีกเมนูก็คือ
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่ใบม่ง ใบสะม่วงหอมกรุบ
ใส่สมุนไพร
เอ้ย สมๆจักหน่อยอันนี้ใบพัดครับ สมุนไพรผัด พาไปเบิ่งหม้องนอนก่อน <coughs> มันสิบ่ได้ถ่ายไก่ งัวควายก็อยู่นี่เจ็บๆจับๆกัน นอนกระจอดอยู่พู้นนะครับ ไกลแหน่จักหน่อย โอ้ย <coughs> ตอนแรกว่าสิจอดตรงนี้หน้า คือจั่งบ่คือ ก็เลยเอามาจอดทางเทิงนี่ซะ ครับ เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้นอนเต็นท์ครับบ่กางละบ่บ่นอนในรถครับปวดหลังสองคืนแล้วนอนรถบ่ได้กางเต็นท์ กางเต็นท์ได้ก็มาคือเก่าครับผม เดินห่างๆที่รับที่นอนก็เรียบร้อยแล้วครับ บ่ได้เปิดให้เบิ่งเนาะมีมุ้งมีหมอนมีฟูกนี่นะครับผม นอนง่ายๆครับผมนอนผู้เดียวครับ มีน้ำสักขวดหนึ่งก็พอ คืนนี้ก็นอนชมทุ่งนี่นะครับผม นอนอยู่ทุ่งเลยชมบรรยากาศครับ กล้องมันวาดเร็วไปแล้วเนาะโฟกบนบ่โฟกัสครับเปิดแฟลชแล้วเด้นี่ ถ้าในกล้องอาจสิยังแจ้งอยู่ครับแต่ว่าข้างนอกนี่มืดแล้ว เปิดฟืนเปิดไฟกันเบิดแล้ว อื่นก็ ล้างหน้าแปรงฟันอยู่นี่แหละครับคือสิบ่กลับมาอาบน้ำแล้วครับผมอาบเทื่อเดียวยังมื้อแลง ล้างหน้าแปรงฟันอยู่นี่แหละครับ ลงลุย มันเลยครับเพื่อจักสิสีคือบ่สีครับมื้ออื่นเบิ่งกันเนาะ อาจจะมากินข้าวแลงนำกันครับผม ครับผมก็ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยครับผมกำลังมุดเข้าเต็นท์แล้วครับก็สิได้พักผ่อนครับผมทุ่มครึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มานอนหน้าฟังทางนี้ครับผมบ่ได้นอนกับทีมงานเฮา มานอนกับน้องครับมื้อเช้าก็สิลุยมันต่อ กินข้าวมื้อนี้ก็ต้มไก่ใส่ใบม่วงครับผม กับผัดเผ็ดหมู แซ่บๆอยู่ครับผมไป น้ำเบียร์สองขวดครับ บ่กินหลายครับมื้อนี้กินประมาณสักสองสองขวดครับสามคน พอดีจ้าเพิ่นมาก็ เป็ก บักสองเศร้าครับผม โอ้ก็อิ่มครับผมก็แยกย้ายกันกลับไปนอนแหละครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าลุยงานต่อเนาะอันนี้ก็เริ่มสิเย็นๆครับผมเป็น อากาศเย็นๆนอนในเต็นท์คนเดียวครับ น้องครับ มันเคยก็นอนอยู่พุ่น เดี๋ยวก็สิได้ขอตัวครับผมจบคลิปก่อนเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจนะครับเด้อ ที่พอกันวันที่สามครับสามมกราเนาะหกเจ็ด ก็นอนหลับฝันดีครับผมโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ